การระลึกชาติเป็นเรื่องจริงหรือไม่ อันนี้นี่เป็นเครื่องยืนยันในบุคคลผู้ยืนยันถึงการระลึกชาติได้นี่มีมากมายไกลกอง แล้วในศาสนาของเรา ก็มี มากมายอีกเหมือนกัน ไอ้การระลึกชาติมันไม่ใช่ของยากนะ มันไม่ใช่ของยาก แต่มันมีเฉพาะบุคคล เหมือนกับว่า เรานั่งอยู่ในขณะนี้ นั่งอยู่เดี๋ยวนี้ เราระลึกไปสินึกไปว่าเมื่อวานนี้เราทำอะไรบ้างเนี่ยเราระลึกได้เลยเห็นไหม เราระลึกได้แล้วว่าเมื่อวานนี้เราทำอะไรบ้าง เราระลึกได้แล้วว่าเมื่อวานนี้เราไปไหนบ้าง เอาต่อไปเราระลึกไปอีกเมื่อวานก่อนนู้นเราไปไหนบ้าง เราทำอะไรบ้าง เอาเราระลึกต่อไปอีกว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนเราไปไหนบ้างเราไปทำอะไรบ้าง เอาเราระลึกต่อไปอีกเมื่อเดือนก่อนเราไปไหนบ้างไปทำอะไรบ้าง เอาเราระลึกต่อไปอีกว่าเมื่อปีก่อนเราไปไหนบ้างไปทำอะไรบ้าง เนี่ยมันระลึกย้อนหลังไปได้อย่างนี้ ไอการระลึกชาติก็เป็นอย่างนั้นแหละ ระลึกย้อนกลับไปย้อนกลับไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เหลือวิสัย สำหรับผู้ที่เขาระลึกได้ เพราะฉะนั้นในศาสนาของเราเนี่ย ข้อปฏิบัติเนี่ยการภาวนาเนี่ย การภาวนาเนี่ย ถ้าหากมีจริตนิสัยนะ มันจะมีอยู่อีกห้าขั้นตอน ที่เราอาจจะสัมผัส หรืออาจจะเป็นอาจจะได้ ห้าไอ้ท่านห้าอย่างนี้ท่านเรียกว่าอะไรท่านเรียกว่าอภิญญา อภิญญาคือความพิเศษเฉพาะบุคคลซึ่งไม่มีอยู่ในคนทั่วไป แต่มีเป็นพิเศษพิเศษเฉพาะบุคคลบุคคลไป ผู้ปฏิบัติเนี่ย อาจจะได้วิธีใดหรือวิธีหนึ่งหรือจะอาจได้หลายวิธีหรืออาจจะได้ห้าวิธีอาจจะได้สองวิธีสามวิธีก็ได้ อภิญญาข้อที่หนึ่งแสดงอิทธิฤทธิ์ได้ แสดงอิทธิฤทธิ์คือเหาะเหินเดินฟ้าได้ หรือแปลงร่างทำอะไรต่ออะไรได้แปลกๆต่างๆเนี่ยแสดงอิทธิฤทธิ์ได้ สองทัศ ทิพจักษุ มีตาทิพย์ ปรารถนาต้องการเห็นอะไรที่ไหนก็เห็นได้ ปรารถนาอยากจะเห็นเทวดาก็เห็นได้ อยากจะเห็นสัตว์นรกก็เห็นได้ ทิพโสตข้อที่สาม มีหูทิพย์ ต้องการได้ยินได้ฟังอะไรก็ก็ก็ได้ยินได้ฟัง ต้องการได้ฟังว่าเทวดามันพูดอะไรกันก็ก็ได้ยิน นั่น ข้อที่สี่ ระลึกชาติได้ คือกำหนดชาติหนหลังของตัวเองตั้งแต่หนึ่งชาติสองชาติสามชาติไปได้เหมือนกับเรากำหนดวันเนี่ยวันนี้วันเมื่อวันเมื่อวันก่อนก่อนเราระลึกไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆไปว่าเราทำอะไรอะไรไปเรื่อย ระลึกไปได้แบบนี้ ห้ากำหนดวาระจิตของผู้อื่นได้ คือกำหนดวาระจิตของผู้อื่นไปได้เพื่อพอกำหนดไปที่จิตของผู้บุคคลผู้นั้นผู้นั้นน่ะเขาคิดเขาระลึกอย่างไรเนี่ย จิตของเราจะรับทราบทันทีเลย เหมือนกับเครื่องรับวิทยุแบบเครื่องส่งมันมาปุ๊บมันก็เข้าเครื่องรับวิทยุของเราป๊อกป๊อกป๊อกมา นั่น เนี่ยห้าอย่างเรียกว่าอภิญญา แต่ในอภิญญาทั้งห้านี้พระพุทธเจ้าไม่ได้ยกย่อง เพราะผู้ที่ปรารถนา ห้าอย่างนี้ทำให้ติดหลงมัวเมาลุ่มหลงได้ แล้วลุ่มหลงในห้าอย่างนี้มันเสื่อมได้ แต่พระพุทธเจ้าให้ปรารถนาอันที่หกข้อที่หก ข้อที่หกอะไรล่ะ ข้อที่หกเกิดญาณทัศนะอย่างรู้ว่ากิจที่ทำยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คือปฏิบัติเข้าไปจนเรารู้ชัดเจนเลยว่าทำอะไรยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วถึงที่สุดเท่านี้เอง คือที่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ หมดแล้วหมดภาระหมดวาระที่เราจะทำให้ยิ่งไปกว่านี้อีกไม่มีแล้ว เนี่ยมันสูงสุดยอดแล้ว เนี่ยพระพุทธเจ้ามุ่งหน้าให้มุ่งหน้าข้อนี้ข้อที่หก ห้าข้อนี้ท่านไม่ให้ไปยินดี แต่ถ้าใครมีนิสัยมีนิสัยในในในทางห้าข้อนี้มันก็ผ่านไปได้มันคือมันก็รู้มันก็เป็น แต่ท่านไม่ให้ติดไม่ให้ยินดีท่านให้มุ่งหน้าต้องการข้อที่หก คือเกิดญาณทัศนะอย่างรู้ว่ากิจที่จะทำยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เนี่ยข้อนี้สำคัญเออ เพราะนั้นการระลึกชาติได้เนี่ย ก็มีเป็นของธรรมดา พวกพระเราเนี่ย ก็มีหลายองค์ ที่ระลึกได้ องค์หนึ่งก็คือเอ่อท่านเจ้าคุณเทพ เท่าท่านเจ้าคุณเทพอะไรชื่อของท่านคือมหาโชติ เป็นเจ้าอาวาสวัดวชิราลงกรณ์ ที่ ที่ ที่ปากช่อง ท่านเป็นชาวสุรินทร์ ท่านเป็นชาวสุรินทร์เป็นลูกศิษย์ของเป็นลูกศิษย์ของของหลวงปู่เสา เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เสาหลวงปู่ดุล คือคนสุรินทร์ก็คือคนเขมรคนสวยพวกสวยพวกเขมร เนี่ยท่านเจ้าคุณโชติเนี่ยท่านเกิดที่สุรินทร์ ท่านเกิดในคนชาวบ้านชาวชาวสวย ชาวสวยที่นี่เขาเลี้ยงช้างเนี่ย แต่ท่านเกิดขึ้นมาเนี่ยท่านระลึกได้ ถึงชาติก่อน ชาติก่อนท่านระลึกได้ว่าท่านชื่อนายเหลียง เกิดขึ้นมาชื่อนายเหลียง จนนายเหลียงเนี่ยโตโตเป็นหนุ่มขึ้นมา ทำอะไรต่ออะไรเนี่ยก็มาก็ เรื่อยมาเนี่ย ตอนนี้ครั้งหนึ่งนายเหลียงเนี่ยป่วย นายเหลียงเนี่ยป่วยหนัก แต่นายเหลียงพวกนี้รักน้องสาว มีน้องสาวอยู่คนหนึ่งนายเหลียงนี่รักมากห่วงมากเลยห่วงแต่น้องสาวเออ รักน้องสาว ตอนนี้น้องสาวก็แต่งงานแล้ว นายเหลียงเนี่ยก็ห่วงน้องสาวได้ยินข่าวว่าน้องสาวป่วยอยู่ ก็ห่วงน้องสาว นายเหลียงก็ป่วยหนัก ตอนไอ้ป่วยหนักเนี่ยใจก็ยังห่วงน้องสาวอยู่ พอวันหนึ่งเนี่ย ความป่วยหนักเนี่ยป่วยหนักมันวูบไปเลย วูบไปก็ รู้สึกมารู้สึกอีกทีหนึ่ง ตัวเองเนี่ยเบา เบามากเลย เบามากเลยก็เห็นคนเนี่ย เดินหลั่งเข้ามาที่บ้านตัวเองมากมายไก่กอง ก็มีแต่คนคุ้นหน้ามีแต่ญาติพี่น้อง หลั่งไหลมาที่บ้าน เมื่อเห็นเขามากันที่บ้านก็ตัวเองก็ไปทักเขา ไปสะกิดเขาไปทักเขาเขาก็เฉยๆไม่สนใจ แกก็เดินทักคนนั้นทักคนนี้ไปเรื่อยๆเขาก็ไม่สนใจ ไปสะกิดเขาเขาก็ไม่สนใจ จนนายเหลียงเนี่ยรำคาญ ทักใครเอ๊ะทำไมมันไม่ยอมไม่ยอมพูดคุยด้วย ไม่สนใจด้วย อ้าวมันก็เดินแต่เข้าบ้านนายเหลียงเนี่ยรู้สึกตัวอยู่นอกบ้านนี่ อ้าวเขาเดินเข้าไปในบ้านอะไรต่ออะไรทักทายเขาเขาก็ไม่ฟังบางคนแถมร้องห่มร้องไห้ นายเหลียงก็เลยเดินเข้าไปในบ้าน อ้าวเดินเข้าไปในบ้านอ้าวไม่เห็นตัวของตัวเองนอนอยู่ว่ะ เห็นเห็นตัวของตัวเองนอนอยู่เป็นซากนอนอยู่ ตัวเองก็เลยรำคาญ รำคาญเพราะเห็นคนมันยุ่งวุ่นวายอะไรต่ออะไร รำคาญใจก็นึกถึงน้องสาว ใจก็นึกถึงน้องสาวพอนึกถึงน้องสาวปุ๊บเนี่ยไปอยู่ที่น้องสาวเลยเนี่ย ไปอยู่ที่น้องสาวพอดีน้องน้องสาวเนี่ยน้องสาวกำลังเอิดน้องสาวกำลังจะจะคลอดลูก ไม่ใช่ป่วยน้องสาวกำลังจะคลอด พอไปรู้สึกไปถึงน้องสาวเนี่ยก็โผล่หน้าไปดูน้องสาวโผล่หน้าไปมองน้องสาวเนี่ย น้องสาวก็ตกใจน้องสาวบอกโอ๊ยพี่ไปที่ชอบที่ชอบเถิดแล้วน้องจะทำบุญอุทิศไปให้ ตัวเองได้ยินน้องพูดอย่างนั้นก็ตกใจอ่ะตกใจก็ถอยหลังกูดออกมา ถอยหลังกวดมาก็ เอ๊น้องตัวเองทำไมพูดอย่างนี้ก็โผล่หน้าไปดูน้องอีกอ่ะ โผล่หน้าไปครั้งที่สองน้องก็พูดอย่างเก่าอีกโอ้ยพี่ไปที่ชอบที่ชอบเธออย่ามาหลอกหลอนกันเลยแล้วจะอุทิศทำบุญอุทิศไปให้ ตัวเองก็ตกใจก็ผงะถอยมาอีก พอครั้งที่สามโผล่หน้าไปอีกทีวุบเลยเหมือนคนหน้ามืด เหมือนคนหน้ามืดไปวุบไปแบบไม่รู้ตัวเลยมารู้ตัวอีกทีหนึ่งแข้งขามันยืดมันหดอะไรไม่ค่อยออกแล้วอึกอักอึกอักอักพูดอะไรจะร้องอะไรก็ไม่ออกแอะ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 ไปเป็นเด็กน้อยไปแล้ว นั่นแหละ ท่านท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณโชติเป็นอย่างนั้น จนกระทั่งท่านเป็นเด็กขึ้นมา ท่านเป็นเด็ก ได้เดียงสาเนี่ย ท่านเรียกแม่เนี่ย ท่านไม่เรียกแม่หรอก ท่านว่าเป็นน้องสาวท่าน ท่านเรียกแต่อีนี่อีอีอีน้องอีน้องอยู่เลย แล้วก็ไปไหนเนี่ยบอกอีน้องเนี่ยกูเคยมากับมึงเนี่ยมาทำนาตรงนี้มาทำไอ้นั่นไอ้นั่นของกูไว้อยู่ตรงนั้นของอะไรของอะไรที่ในเหลียงไว้เนี่ยแกบอกบอกรู้หมดบอกถูกหมด มีดพามีดอะไรไว้อยู่ตรงไหนทำอะไรตรงไหนตรงไหน จะพาไปไปบอกถูกหมด คนเก่าเขาก็ถือว่าเด็กเนี่ยมันระลึกชาติได้มันเป็นเสนียด เขาก็จะทำให้มันลืม ให้มันลืมไอ้ไอ้ไอ้ระลึกชาติได้เนี่ยเขาก็จับใส่ในถังแดงแล้วก็กิ้ง กิ้งถัง กิ้งถังไปมันก็เวียนอาเจียนโอกอากร้องห่มร้องไห้อาเจียนจนจะเป็นจะตายเออ เออเขาจนมันจนจะ เวียนหัวจนจะตายแหละเขาจึงเอาออกมา เอาออกมาแกก็มองไปก็รู้อ่ะ พูดอะไรมันก็มันก็พูดถึงชาติก่อนได้เขาก็ใส่ถังอีกอ่ะ ถูกใส่ถังจนกลัว จนกลัวก็เรียนไม่ไม่ไม่กล้าพูดไอ้เรื่องชาติก่อน ไม่กล้าพูดเรื่องชาติก่อน ตอนนี้ต่อมาก็เลยมาบวชเณร สมัยท่านเป็นนายเหลียงเนี่ย ท่านเคยบวชพระถึงเจ็ดพรรษา เป็นคนเขมรเนี่ยนะ บวชพระถึงเจ็ดพรรษา ตอนนี้ขณะที่ท่านบวชพระเนี่ยท่านไปอยู่ที่โคราช ท่านไปอยู่ที่โคราชก็ไปอยู่กับพระอีสานเนี่ยพระลาวเนี่ยพระอีสานเนี่ยไปเรียนหนังสือ พอไปอยู่เนี่ยก็ได้คุยเนี่ยได้คุยภาษาอีสาน หมู่พระแล้วคุยภาษาอีสาน ท่านก็เลยไปไปอยู่ในหมู่พระอีสานก็เลยพูดลาวเป็น พูดภาษาอีสานเป็น พอท่านมาเกิดมาเป็นมหาโชติเนี่ย ท่านมาบวชเณร บวชเณรท่านก็ลงไปเรียนหนังสือ เรียนไปเรียนหนังสือก็คือท่านตอนมาเนี่ยท่านท่านพูดแต่พูดเขมรเนี่ยพูดลาวไม่เป็นเนี่ย พอท่านไปอยู่ในหมู่พระอีสานนี่พระพระอีสานพระลาวเนี่ยพูดภาษาลาวพูดภาษาอีสาน เขาพูดค่อยๆเจ้าเจ้าอะไรตัวเองเออฟังไปมันคุ้นไปคุ้นไป พอลองพูดบ้างตัวเองก็พูดได้อะ พูดภาษาอีสานได้ ก็เพราะตัวเองเคยบวชมาตั้งชาติก่อนตั้งเจ็ดปี มันก็ระลึกได้เนี่ยพูดได้ จนกระทั่ง ในหลวงเนี่ย ขอให้ท่านเจ้าคุณโชติเนี่ย เขียน แต่งหนังสือที่ตัวเองระลึกชาติขึ้นมาได้ ถวายในหลวง ในหลวงเป็นผู้ที่ศรัทธาเจ้าคุณมหาโชตินี่มาก จนกระทั่งสร้างวัดวชิราลงกรณวรารามเนี่ย คือสร้างวัดประจำฟ้าชายเนี่ย ก็ได้นิมนต์ให้เจ้าคุณโชติเนี่ยไปอยู่เป็นเจ้าวาด แต่ทุกวันนี้ท่านเสียแล้ว เนี่ยเป็นผู้หนึ่งที่ยืนยันถึงเรื่องการระลึกชาติได้ท่านเจ้าคุณมหาโชติเนี่ย เนี่ยอันหนึ่ง เพราะนั้นการระลึกชาติได้ไม่ไม่ใช่ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้ในศาสนาของเรามียืนยันไว้
การอบรมจิตหรือการพักจิต คือเราพยายามกล่อมจิตให้อยู่ใน อารมณ์อันเดียวแต่ว่าเราจะทำครั้งเดียว แล้วให้มันเป็น ให้มันเข้าไปสู่สถานที่พักของมัน คือความสงบ มันก็เป็นไปไม่ได้ มันจะเข้าไปสู่สถานที่พักของมันเองได้ ก็เพราะเราค่อยๆฝึกฝนอบรมไปเรื่อย ค่อยๆหัดทำไปเรื่อยหัดทำไปเรื่อยการภาวนา หรือการกำหนดจิต ให้อยู่ในอารมณ์อันเดียวนี้ คือการบริกรรมภาวนานะเราต้องพยายาม ฝึกหัดทำไปเรื่อยแบบต่อเนื่อง ทำประจำทุกวัน วันละเล็กวันละน้อยวันละมากก็ตาม ขอให้ได้ทำ อย่างน้อยๆก่อนหลับก่อนนอน เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรธุระภาระหน้าที่ต่างๆได้วางหมดสิ้นแล้ว ก่อนจะนอน เราก็ไหว้พระกราบลงไปพุทโธธัมโมสังโฆสักหน่อยหนึ่ง จากนั้นเราก็นั่งภาวนา นั่งขัดสมาธิเท้าฝาวางทับเท้าข้างซ้ายมือข้างฝาวางทับมือข้างซ้าย แล้วก็กำหนด จิตให้รู้อยู่เฉพาะพุทโธพุทโธเท่านั้น นี่เรียกว่าการอบรมจิต เมื่อเราพยายามอบรมอยู่อย่างนี้ บ่อยเข้า บ่อยเข้า มันจะค่อยๆเกิดเป็นความคุ้นเคยขึ้นมาอยู่ภายในจิต ความคุ้นเคยกับ คำว่าพุทโธกับจิตนี้จะมีความคุ้นเคยกัน เมื่อมีความคุ้นเคยมันจะมีความแนบสนิท ไม่ค่อยปลีกแวะออกจากกัน พอเรากำหนดว่าพุทโธพุทโธเท่านั้น มันจะอยู่แนบสนิทกับจิต ไปตลอด ตอนนี้พอมันแนบสนิทอยู่กับจิตมันไม่ปลีกแวะแล้วการภาวนาของเราเรียกว่าการภาวนาที่มีความต่อเนื่อง ไม่ขาดวรรคขาดตอน พอไม่ขาดวรรคขาดตอนแล้วเนี่ย จิตมันจะค่อยๆก้าวเข้าสู่ที่พักของมันเอง คือมันจะค่อยๆละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไป จนถึงที่สุดแล้วมันอย่างเข้าสู่ความสงบ นั่นแหละที่พักจิตของแท้จริง เมื่อจิตยังเข้าสู่ความสงบแล้วจิตจะได้พักอย่างเต็มที่ พอถอนออกมาจากการพักแล้วเหมือนกับร่างกายของเราเรานอนหลับพักผ่อนพอมันตื่นขึ้นมาแล้วมันมีความกระฉับกระเฉง คือมันถอนตัวออกมาจากการหลับ พอถอนตัวมาจากการหลับมันก็ไปทำงานอะไรได้จิตเหมือนกัน จิตพอถอนตัวออกมาจากการพักคือที่สงบ พอถอนตัวออกมาแล้วเนี่ย งานของจิตก็คือความคิด งานของจิตก็คือปัญญา ตอนนี้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวข้องกับทุกสิ่งทุกอย่าง ขาดความคิดไม่ได้ ขาดปัญญาไม่ได้ คนเราถ้าขาดความคิดขาดปัญญาแล้วทำอะไรไม่ได้หรอก เหมือนไอ้คนบ้านะมันไม่ใช่ความคิดมัน มันไม่มีปัญญาไม่มีความคิดเราจึงเรียกว่าคนบ้าทำอะไรไม่ได้ หรือคนปัญญาอ่อนมันไม่ได้ใช้ความคิดของมัน มันไม่ได้ใช้ปัญญาของมัน มันก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะนั้นไอ้ความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นมาจากปัญญาหรือความคิด ตอนนี้ความคิดอันนี้ มันจะเป็นความคิดที่มีความจดจ่อ หรือความคิดที่รอบคอบไม่ปีกแวะ ก็เพราะจิตนั้นมีความกระฉับกระเฉง จิตนั้นมีกำลัง จิตไม่มีกำลังก็คือจิตที่ได้พักนั่นเอง เพราะนั้นที่เราได้ฝึก ได้ฝึกได้ อบรมหรือได้หัดทำ จิตของเรานี่เองนี้คือหัด ทำให้จิตรู้จักพัก เมื่อจิตรู้จักพักแล้วควรต่อการพักคือเหน็ดเมื่อจิตเหน็ดเหนื่อยเราก็มาพัก พอพักแล้วควรต่อการทำงานเราก็ไปคิดเกี่ยวข้องกับอะไรต่ออะไร ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับคนเกี่ยวข้องกับงานเกี่ยวข้องกับหน้าที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเกี่ยวข้องอะไร เราจะแยบคายด้วยด้วยปัญญาหรือเหตุผล เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย ทุกประการ นี่แหละหลักสำคัญมันอยู่ตรงนี้ความดีและความชั่วใครกำหนด และยึดอะไร เป็นตัวชี้ขาดว่าคือความดีและความชั่ว ถ้ารวมทั้งความดีและความชั่วเข้าด้วยกัน จะเกิดเป็นความอะไร ก็เกิดเป็นความบ้าเท่านั้นแหละ <laughs> ความดีและความชั่ว ใครจะกำหนด ความถูกต้องนั้นเป็นตัวกำหนด ความถูกต้องเป็นตัวกำหนดว่าอะไรดีอะไรชั่ว จะเอาคนมากำหนดไม่ได้ เอาคนกำหนดจะกำหนดเข้าหาตัวเอง เข้าหาด้วยความเห็นแก่ตัวเองว่าตัวเองถูกต้องทำอันนี้ถูกต้อง นั่น หรือทำอันนี้ดี แต่อันนั้นไม่ใช่ความถูกต้อง ตัวเราเอาตัวเองเราเป็นผู้กำหนด เมื่อไม่ใช่ความถูกต้องแล้วอันนั้นไม่ใช่ดี เพราะนั้นความดีหรือความชั่วเอาอะไรเป็นตัวกำหนดเอาความถูกต้องเป็นตัวกำหนด เพราะนั้นการทำดีเนี่ย มันก็มีส่วนประกอบของการทำดีให้สมบูรณ์เป็นความทำดี นะ เพราะนั้นการทำอะไรทำยังไงถึงจะให้สมบูรณ์ในความในการการว่าทำดี ทำดีให้ถูกดีคือให้ถูกต้อง เห็นไหม ถูกต้องของความดีอันนั้นดีอันนั้นต้องถูกต้องเป็นความดีที่ถูกต้อง ไม่ใช่เอาตัวเราเป็นเป็นผู้กำหนดว่าเป็นความดี ความดีการกระทำอันนั้นต้องเป็นความดีที่ถูกต้อง ไอ้ความดีที่ถูกต้องเป็นเป็นยังไงถึงดี ทำแล้ว ไม่เป็นโทษแก่ตัวเองและผู้อื่น ไม่เป็นโทษทั้งปัจจุบันและอนาคต นั่นแหละคือความดี ความดีที่ถูกต้องคือความดีที่ทำแล้วไม่มีโทษ ถ้ายังมีโทษไม่เรียกว่าความดี เนี่ยเพราะฉะนั้นเอาตัวเอาความถูกต้องนี้เป็นตัวกำหนด คือเราทำดีต้องให้ถูกดี ทำดีต้องให้ถูกการ คือทำดีในขณะที่เราทำดีอย่างนี้ต้องให้ถูกการเวลานั้นด้วย เพราะไอ้ความดีประเภทนี้มันเหมาะควรต่อการเวลานั้นความดีอย่างนั้นถูกควรต่อการเวลานู้น มันต้องมีเวลาด้วย มันไม่ใช่ว่าทำได้ทุกเวลานะ เช่นพวกเรานั่งกันอยู่ในขณะนี้ เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยสนทนาธรรมกันอยู่เนี่ย เกิดมีใครมาปัดกวาดซึ่งเป็นความดีมาทำความสะอาดให้หรือนู่นหรือนี่ป้วงปังป้วงปังเราจะชมเชยเขาไหมหรือด่าเขา พอเราด่าเขาเขาอาจจะว่าอ้าวฉันฉันทำดีแต่ไม่ไม่เห็นได้ดีกับถูกด่าก็เพราะทำดีไม่ถูกการเห็นไหม เพราะนั้นทำดีต้องให้ถูกการเวลา ไอการเวลาของการกระทำอันหนึ่งก็ก็ต่างเวลากันมันไม่เหมือนกัน ทำดีให้ถูกการ ทำดีให้ถูกคน ทำดีอย่างนี้ต้องให้ถูกคนอย่างคนนี้ต้องให้ถูกคนอย่างนั้นถูกถูกคนอย่างนี้การเมตตาช่วยเหลือคน เป็นความดีการสงเคราะห์คนเป็นความดีแต่เราไปช่วยเหลือไอ้นักโทษเดี๋ยวเขาก็จับเราติดคุกด้วยเห็นไหมล่ะทำดีไม่ถูกคน ช่วยเหลือไม่ถูกคน ทำดีต้องให้ถูกคน ทำดีต้องให้ตามดีทำดีแล้วหมั่นทำดีตลอดหมั่นทำดีไปสม่ำเสมอไปเรื่อยไปเรื่อยไม่ใช่ทำดีทำครั้งเดียวแล้วก็ไปเรียกร้องเอาผล คือทำดีแล้วไม่ตามดีก็ไม่ถูกต้อง ทำดีให้ถูกดี ทำดีให้ถูกการทำดีให้ถูกคนทำดีให้ตามดี นี่แหละจึงเป็นดีที่ถูกต้อง เข้าใจไหมล่ะเออเพราะนั้นความดีหรือความชั่วเอาอะไรเป็นเกณฑ์ต้องเอาความถูกต้องเป็นเกณฑ์จะเอาคนนั้นเป็นคนนี้เป็นเกณฑ์ไม่ได้ นะ นะ เพราะนั้น ไอ้ความดีกับไอ้ความดีกับความชั่วถ้ามันปนกันก็เหมือนกับพวกเรานั่นแหละมันเป็นยังไง มันไม่มีใครแหละทำดีอย่างเดียวไม่มีใครทำชั่วอย่างเดียวมันปนเปกันไป คนโบราณเขาจึงบอกว่าดีก็หาบาปก็หิ้วนั่นแหละ มันเปะปะเปะปะไปหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ เพราะนั้นถ้าใครรู้ว่าโทษของความชั่วแล้วมันนำแต่ทุกข์นำแต่ความเศร้าหมองนำแต่ความขยะแขยงมาลองสิพวกเราในที่นี้เนี่ย ลองเลยไปว่าใครทำชั่วแล้วดูดิว่าคนอื่นเขาจะมียกย่องเราไหมคนอื่นเขาจะชอบใจไหมคนอื่นเขาจะยินดีกับเราไหมไม่มีหรอกมีแต่เขาขยะแขยงเรานับวันเขาจะรังเกียจเรามากขึ้นมากขึ้นแต่ถ้าเราทำดีนั่นแหละ